ไอ้ กูมีอะไรให้มึงดูอะ ตามกูมา นี่กูทำเพื่ออะไรเนี่ย ยิ้มซะ
ได้ข่าวว่า กำลังเศร้าอยู่นะครับผม
ใช่
จะด้วยความหวังดีจากเคนน้อยร้อยลีลานะครับ สนับสนุนด้วย ยาหม่องตาลิงแอบเสาครับโปรดระวังของก๊อปครับ เพราะของแท้ต้องไม่เห็นลิงครับ เพราะลิงมันแอบเสาครับผม
<laughs> ลิงมันแอบเศร้า
อ้าวยาหม่องตาลิงแอบเสาไงเคยใช้เหรอ ใช้ดมใช้ทาใช้เลียในหลอดเดียวกันครับผม
เออ ได้เลียด้วยครับ
<laughs> ครับผม ยิ้มสักนิดนะครับผม
ยิ้มสักนิด
กูไม่มีอะไรทำครับผม
ชีวิตจะแจ่มใสใช่
<laughs>
คือกูว่างเข้าใจ
ผมก็ว่างครับ
กูว่าง กูว่าง
ผมก็ว่างครับ
ยิ้มซะนะปีใหม่แล้ว ยิ้มครับยิ้มดูกูยิ้ม บ๊ายบายเจอกัน